สวัสดีอีกรอบนึงค่ะ เมื่อกี้เขาได้ของสัญญาณหาของด้านหน้าแล้วบัดนี้จะเป็นสัญญาณหาของศีรษะด้านหลังเนาะ อันที่หนึ่งเอามือซ้ายวาง ตรงตาที่สาม แล้วก็เอา นิ้วโป้งกดใส่ตรงก้านสมอง ดันยกขึ้นข้างนี้ก็ดัน แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัญญาณหนึ่งของศีรษะด้านหลัง บังคับเลือดและความร้อนออกสู่กระบอกของทวารี แล้วก็มือด้านซ้ายไปที่ไหน ดันยกก้านสมองข้างซ้าย แล้วก็ดันยกขึ้นนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัญญาณสองของศีรษะด้านหลัง บังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่กระบอกของสหัสรังสี สามไปที่ไหนอยู่ด้านเหนือ รุทังขึ้นมาสองนิ้ว แล้วก็ดันเข้าไปนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัญญาณสามของศีรษะด้านหลัง บังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่กกของ รุทังหรือลุทังเนาะลูกเนาะสัญญาณสี่อยู่ข้างซ้าย เหนือทัดดอกไม้ขึ้นไป สองนิ้วดันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัญญาณสี่ของศีรษะด้านหลัง บังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่กกของจันทภูสัง ห้าไปที่ไหนจะอยู่ตรงกำด้น ดันยกขึ้นนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัญญาณห้าของศีรษะด้านหลัง บังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่ ก้านสมอง หรือเข้าไปในสมองของเฮานะลูก โอเค ครบ เรียบร้อย